Manker U23 Manker U23 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย Compact Searchlight นะครับ ตัวหนึ่งที่ออกมาได้ประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้จะนำมารีวิวให้ดูกันนะครับ ผมมี U21 นะครับ U22 นะครับ U23 ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เพิ่งได้มานะครับ โดยผมสั่งตัวนี้มาเป็น Natural White นะครับ ราคาจำหน่ายในเว็บไซต์ของ Manker อยู่ที่ 59.95 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับ 2,000 เกือบ 2,000 นะครับ ตัวนี้สั่งจากต่างประเทศนะครับ ก็ความสว่างสูงสุดของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 2,000 ลูเมนส์นะครับ แล้วก็แสงไปได้ไกลถึง 282 เมตรนะครับ เป็น USB Type C ชาร์จที่ตัวอุปกรณ์ แล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาด 26650 นะให้มาด้วยนะครับ กล่องค่อนข้างยับเยินนิดนึงเพราะว่าส่งมามันค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันกับการเดินทางนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวอุปกรณ์พร้อมแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่แถมด้วยนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่แถมในอยู่ที่ประมาณ1,800 1,900นะครับ แต่ถ้ามีแบตด้วยก็ 2,000 หน่อยๆ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็มีมูลค่าประมาณหนึ่ง มีคู่มือภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ ตรงนี้ก็มี warranty card ทำมาในคู่มือเลย แล้วมีรายละเอียดบอกถึงการใช้งานของ UI ซึ่ง Manker เองก็จะเป็นไฟฉายที่มี UI ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ในนี้จะมี USB Type C กับสายคล้องมือ แล้วก็ O-ring spare ให้มาด้วยนะครับ ส่วนซองพกกับ Pocket Clip ไม่มีนะครับ เพราะว่าไฟฉายตัวนี้ไม่ใช่ไฟฉายตัวเล็ก ไม่สามารถที่จะเหน็บคลิปพกพาได้สักเท่าไหร่นะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยอโนไดซ์สีดำด้านนะครับ ซึ่งลักษณะก็คือเป็นไฟฉายที่มีลักษณะหัวโตด้ามอ้วนนะครับ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็น 26650 ค่อนข้างที่จะจุพลังงานเยอะนะครับ แล้วก็แบตใหญ่อยู่ สามารถเปิดได้นานนะครับ runtime แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็จะเป็น LED นะครับ ที่ใช้เป็น ตัวนี้นะครับถ้าผมดูน่าจะเป็น Cree XHP35 HD นะครับ เป็น 35 HD นะครับ ซึ่งก็ให้แสงสว่างสูงสุดที่ 2,000 ลูเมนส์เลยนะครับ Reflector ก็ใช้เป็นแบบ Smooth Reflector นะครับ ผิวเรียบ น่าจะให้ Hotspot ที่มีความคมชัดและ spill พอใช้งานได้ประมาณหนึ่งนะครับ โคมเป็นอลูมิเนียมลึก แล้วกระจกก็เป็นแก้ว Temper Glass ด้วย ด้านข้างจะมีร่องระบายความร้อนและมี Hot Caution เตือนไว้บริเวณหัวนะครับ เพราะว่าไฟฉายตัวนี้แสงไปได้ถึงนะครับ 200 กว่าเมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดในนี้ distance นะครับก็ 282 เมตรนะครับ ระยะเป็น IPX8 นะครับ IPX8 ตกกระแทกได้ประมาณ 1 เมตรนะ drop test 1 เมตร ส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดและเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ มีอยู่ปุ่มเดียวอยู่บริเวณด้านข้างคอไฟฉาย ซึ่งเป็นปุ่มยางสีเทา แล้วก็มีลักษณะเหมือนหน้าหุ่นยนต์นะครับ อยู่ข้างในตรงนี้ สามารถที่จะเอื้อมกดได้อย่างง่ายนะครับ เพราะว่าตัวปุ่มเองเนี่ยอยู่ในร่องนะครับ แล้วมี bezel สแตนเลสล้อมรอบอยู่เพื่อให้เราทราบถึงตำแหน่งของปุ่มนะครับ ถ้าเราไปด้านข้างก็จะเป็นเส้นๆ เราจะรู้สึกได้นะครับ เวลาเราอยู่ในที่มืดไม่ได้ก้มมองนะครับ ใช้สัมผัสเอาก็จะเจอนะครับ แล้วปุ่มนี้ก็จะติดเป็นไฟสว่างขึ้นมาตอนที่ใช้งานด้วยนะครับ ตอนที่เปิดเป็นทั้งตัวบอกไฟสถานะแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ เป็นตัวบอกไฟขณะชาร์จด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น USB port นะครับ ซึ่งปิดไว้ด้วยจุกยาง การป้องกันตัวนี้เป็น IPX8 นะครับ แล้วก็เป็น USB Type C นะครับ ซึ่งก็ชาร์จไฟเร็ว เพราะว่าแบตเตอรี่ที่แถมมาให้ตอนนี้เป็น 26650 ที่มีความจุค่อนข้างเยอะนะครับ มันใช้เวลาชาร์จนาน เพราะฉะนั้น Type C กับ AC adapter ที่จ่ายไฟ 2.0A 3.0A เนี่ย น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกับการใช้งานกับไฟฉายที่มีแบตเตอรี่ใหญ่แบบนี้นะครับ ตัว body Manker ก็นิยมทำเป็นลักษณะก็คือใช้วิธีสกู๊ปนะครับ หรือว่าการควักนะครับเนื้ออลูมิเนียมออกเพื่อให้เป็นร่องลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจากจะทำให้ตัวไฟฉายนะครับ มีความบางลงนะครับ คือเนื้ออลูมิเนียมมันเว้าทำให้มันบางลงนะครับ ยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ ลดเนื้อวัสดุที่ความหนาลงด้วยนะครับ แต่ยังคงความแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Manker ก็จะมี marker นะครับ บอกไว้ว่าเป็นชื่อยี่ห้อ Manker Light นะครับ รุ่น U23 U23 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Proof Mark และเป็น Product Number นะครับ ไฟฉาย Manker จริงๆ มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อกับตัวแทนที่ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องเคลมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ไม่แนะนำเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องเคลมนี่แหละ เคลมซ่อมเคลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบรนด์เนี้ยจริงๆก็เหมือนจะมีอยู่คนเดียวที่ขายนะครับ ก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าบริษัทเขาขยายตลาดเพิ่มเซลล์บ้างหรือยัง เพิ่มตัวแทนบ้างหรือยังนะครับ ซึ่งจริงๆ Manker เองก็ไม่ใช่ไฟฉายเกรดพรีเมียมมากนะครับ ก็เหมือนกับเป็นน้องใหม่นะครับ เพราะว่าอยู่ในอุตสาหกรรมไฟฉายเนี่ยไม่นานไม่ถึง 10 ปีนะ ประมาณ 5 6 7 ปีได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีแนวคิดการออกแบบที่ ไม่ได้มีอะไรใหม่มากนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ UI เนี่ยเป็นของเขาเองเลย ส่วนรุ่นไฟฉายก็เน้นไปทาง Searchlight นะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบ EDC Light อะไรเงี้ย ไม่ค่อยมี tactical เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เด่นด้านนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะซื้อยี่ห้อนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ซื้อจากต่างประเทศก็ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ดูแลนะครับ ประกันหรือว่าจัดเคลมให้อะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับ แต่ผมเองไม่ได้ซื้อกับตัวแทนนะครับ ก็ฝั่งด้านหลังนะครับ ก็มี No-ring เป็น diamond นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จับถนัดดีนะครับ ร่องนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักแล้วจับถนัดแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการระบายความชื้นน้ำนะครับได้ด้วย จับถนัดประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตัวอ้วนๆสั้นๆ ส่วนฝาท้ายเองก็เป็นลักษณะก็คือเป็น No-ring Diamond แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการสกู๊ปนะครับให้เป็นร่องลงไปเพื่อช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ เพราะมันหนามากนะครับ ลึกมากเลย แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงเวลาตกกระแทกนะครับ ถ้าเป็นสันแบบนี้มันจะกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่า ส่วนท้ายเองก็ไม่มีสวิตช์นะครับ สามารถวาง stand ได้แบบนี้ anti rolling เนี่ยทำได้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าตัวหัวไฟฉายจะมีเป็นร่องนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ากันกลิ้งได้ไม่ทั้งหมดนะครับ หัวไม่สามารถหมุนออกมาได้นะครับ ส่วนท้ายหมุนออกมา ตัวนี้เป็นตัวที่มีแบตเตอรี่แถมนะครับ เวอร์ชันไม่มีแบตเตอรี่แถมก็จะถูกกว่านี้ก็มีด้วย ท้ายเป็นสปริงนะครับ gold plated นะครับ เป็นแบบสปริง 2 ชั้นขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีแผ่นฟิล์ม isolation นะครับ ซึ่งติดมาป้องกันแบตเตอรี่ทำงานขนาดขนส่งนะครับ ซึ่งก็เป็นแบตเตอรี่ Manker เองนะครับ ขนาด 26650 3.7 โวลต์นะครับ 5,000 มิลลิแอมนะครับ recharge เป็นหัวนูนใหญ่นะครับ มีวงจร ซึ่งก็ยังไม่ได้ชาร์จตั้งแต่ได้มานะครับ ก็เกลียวเป็นเกลียว square แล้วก็มี O-ring มาแล้ว ซึ่งในแพ็คก็จะมี O-ring สำรองให้มาด้วยนะครับ จริงๆ ตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ 18650 ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวนูนหรือหัวแบน เพราะว่ามีสปริงโหลดที่บริเวณด้านในแล้วก็ด้านท้ายนะครับ แต่ว่าถ้าจะชาร์จในตัวอุปกรณ์เนี่ย แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ที่มีวงจรจะดีกว่านะครับ จะปลอดภัยกว่า แล้วก็เชื่อมั่นได้มากกว่านะครับสำหรับการใช้งานนะครับ UI การใช้งานในคู่มือเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เปิดปิดไฟฉายนะครับ Manker ก็คือเรากดคลิกทีนึงเนี่ยจะเป็นการเปิดมาที่ Moonlight เสมอนะครับ ซึ่ง Moonlight Manker เองก็มี setting อีกว่าสามารถที่จะเซตให้ Moonlight เนี่ยความสว่างนะครับนั่นรุ่นนี้อยู่ที่ 1-5 ลูเมนส์นะครับ เป็นการ custom Moonlight นะครับ บางคนชอบ Moonlight แบบต่ำมากๆเลยก็ตั้งไว้ที่1 ลูเมนส์บางคนชอบ Moonlight ที่แรงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแรงไปถึงระดับ low อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็น5 ลูเมนส์นะครับ ซึ่งวิธีเซตเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเซตให้อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้การเปิดใช้งานก็คือการ tap สวิตช์หรือการคลิกสวิตช์เข้าไปนะครับ1ครั้งตอนที่ไฟปิดอยู่นะครับ จะเป็นการเปิดไฟใช้งานที่ Moonlight นะครับ Tap เข้าไปนะครับ ก็จะติดขึ้นมาซึ่งตัวนี้ผมเลือกเป็น Natural White นะครับ NW ก็จะเป็นแสงอมเหลืองๆหน่อยนะครับ ส่วนการปรับระดับความสว่างนะครับ ก็ทำการ tap สวิตช์นะครับ ซึ่งสวิตช์นี้ก็จะมีไฟนะครับขึ้นเป็นสีต่างๆนะครับ สีฟ้าน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่เกิน 70%ขึ้นไปนะ ถ้าต่ำกว่า 70 ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ม่วงชมพูอะไรเงี้ย ถ้าต่ำกว่าอีกก็จะเป็นสีแดงนะครับ การเพิ่มความสว่างนะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟแล้วนะครับ ก็ทำการ tap สวิตช์นะครับ1ครั้งนะครับ หลังจากที่เปิดแล้วนะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้นที่ระดับที่ 2 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น 50 ลูเมนส์นะครับ runtime อยู่ที่ 66 ชั่วโมงนะครับ ส่วน Moonlight ตะกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือ1-5 ลูเมนส์เนี่ย runtime อยู่ที่ 1,000 ชั่วโมงนะครับ ในแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับ ใช้ในที่แสงน้อยๆเนี่ยนานเลยหลายสัปดาห์เลยนะครับ 50 ลูเมนส์ที่ 66 ชั่วโมงนะครับ 400 ลูเมนส์นะครับที่ 8.5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 980 ลูเมนที่ 2.8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โหมดเทอร์โบเนี่ยใช้งานได้ด้วยการกด Double Tap หรือ Double Click นะครับ from on หรือ off ก็ได้นะครับ ก็จะไป 2,000 ลูเมนส์นะครับ เปิดได้ 3 นาทีนะครับ แสงก็จะ drop ลงมาเหลือที่ 980 ลูเมนส์นะครับ ระดับรองลงมาคือระดับ High นะครับ อยู่ที่ 2.3 ชั่วโมงนะครับ Double click อีกก็จะเป็นการกลับมาที่ระดับ Memory แสงล่าสุดที่เราเลือกใช้งานนะครับ คราวนี้การเลือกโหมดพิเศษนะครับ ก็คือนอกจากจะเป็น Moonlight นะครับ tap เปิด Moonlight มาทุกครั้งเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะต้องการที่จะปรับความสว่างไปที่ระดับ Memory ล่ะนะครับ ตั้งแต่เปิดเลยทำยังไง ก็คือเมื่อไฟปิดอยู่นะครับ เราเลือก Memory ระดับอื่นไว้ที่ไม่ใช่ Moonlight เรากดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งครับ ไฟก็จะติดมาที่ Memory นะครับ เมื่อไฟติดก็ปล่อยมือนะครับ นี่ก็เป็นการเปิดที่ Memory Mode นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามยกเว้น Turbo กับ Moonlight นะครับ มันจะไม่จำนะ อย่างเช่นผมเปิดระดับที่นี่เป็น Moonlight นะครับ ต่ำมาก ผมเปิดระดับที่ 2 หรือ 3 ก็ตามนะครับ เราปิดไฟไปนะครับ ต้องการจะเรียก Moonlight มานะครับ ก็แค่ tap นะครับ กดค้างก็ปิดเหมือนเดิม ส่วนถ้า Memory ก็แค่กดค้างแป๊บหนึ่งไฟติดก็ปล่อยมือ นี่ก็เป็นการเรียก Memory ขึ้นมานะครับ ส่วนการเข้า Turbo นะครับ from off หรือ on ก็ตามกด Double Click นะครับ 1 2 ไฟก็จะไป Turbo ซึ่งแสงก็จะเป็นลักษณะคือ Hotspot ใหญ่มากนะครับ แสงเป็น Natural White นะครับตัวนี้ Hotspot ใหญ่ spill หนานะครับ ถามว่าทำไมนะครับ ก็เพราะว่า reflector ไม่ลึกนะครับ แล้วก็เป็นแบบที่ออกแบบมาให้แสงผสมทั้งกว้างทั้งแคบนะครับ การกด Double Click นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด Double Click from off หรือ from on นะครับ เป็นการเรียก 2,000 ลูเมนส์ขึ้นมา 3 นาทีนะครับ ใช้ต่อเนื่อง แล้วจะ drop ลงเหลือ 980 ลูเมนส์ใช้ได้ต่อเนื่องอีก 2.3 ชั่วโมง นะครับ double click จะเป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็เรา tap 1ครั้งนะครับ ตอนที่อยู่โหมดกรุ๊ปที่ 2 คือเทอร์โบเนี่ย ก็จะเป็นการเข้า strobe นะครับ ซึ่งนี้ก็ไม่มี mem นะครับ tap อีกก็จะเป็น SOS นะครับ ซึ่งกระพริบไปตามจังหวะ 3 ครั้งเว้นแล้วก็ 3 ครั้งเว้นนะครับ tap อีกอันนี้เป็น location beacon นะครับ เป็นการ flash วาบขึ้นมานะครับ ทุกๆ 2 วินาทีจะเป็นการ blink ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ เป็นการบอกตำแหน่ง tap อีกก็จะเป็นการปิดนะครับ แต่ว่าการปิดนี้จะเป็นไฟ standby ซึ่งไฟที่ปุ่มนี้จะเป็น Dragon Breath นะครับ คือจะเป็นการ standby นะครับว่าไฟเนี่ยอยู่โหมด standby ไม่ติด แต่ว่าไฟจะเป็นการกระพริบเตือนให้เราเห็นนะครับที่สวิตช์ว่าตอนนี้ไฟอยู่โหมดพร้อมใช้งาน ถ้าเรา tap อีกก็จะกลับมาที่โหมด Moonlight หรือโหมดต่างๆนะครับ double click Turbo double click อีกก็จะกลับมาที่ Moonlight อะไรประมาณนี้เป็นการสลับระหว่างแรงสุดกับเบาสุดนั่นเองนะครับ ส่วนโหมดปรับอีกนะครับ จะเป็นโหมดที่ปรับ custom นะครับ Moonlight นะครับ แล้วก็จะมี Lockout จะมี Engineer Mode จริงๆ ผมเคยรีวิวไว้ใน Manker ตัวอื่นแล้วนะครับ Setup มันเหมือนกันเลย โหมด Custom Moonlight นะครับ ก็คือเปิดไฟมาที่ระดับอะไรก็ได้นะครับ เราเปิดไฟใช้งานขึ้นมาแล้วกด 4 คลิกนะ 4 clicks 1 2 3 4 นะครับ ไฟก็จะ standby คราวนี้ทุกครั้งที่เรา tap ลงไปนะครับ จะเป็นการปรับความสว่างของ Moonlight นะครับ ขึ้นไปถึงระดับสูงสุดนะครับ แต่ละคลิกนะครับ จนไปถึงสูงสุดรู้สึกจะมี 14 ระดับมาถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าแสงมันจะอยู่ที่ 1-5 ลูเมนเท่านั้นนะนี่ต่ำสุดเลยนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11ประมาณ 20 21 ระดับนะครับ แล้วแต่เราชอบนะ ผมก็จะตั้งไว้กลางๆประมาณ 10 คลิกแล้วกันนะครับ ไม่เบามากไม่แรงมาก ซึ่งก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลกับ Moonlight นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเบามาก แล้วก็กดปิดไปก็จะเป็นการยืนยันว่าเราเอา Moonlight ระดับนั้นนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆ ก็เป็นการเปิดมาที่ระดับที่สูงขึ้นอย่างเช่นการเรียกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Engineer Mode นะครับ Engineer Mode เนี่ยคู่มือค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ จริงๆผมอ่านให้ได้แหละ แต่ว่ามันจะช้านะครับเขาบอกว่าโหมด Lockout นะครับ กด 1 คลิกนะครับ Double อะไรนะ Double Triple from many นะครับ Lockout one click Double Triple from any mode จริงๆ คือผมไม่แนะนำว่าให้ใช้ Electronic Lockout นะ มันล็อกยากนะครับ ก็คลายฝาเอาแบตออกอะไรอย่างเงี้ย จะดีสักกว่านะครับ จริงๆ ผมอ่านให้ฟังได้แหละ แต่ในนี้มันบอกนะครับว่า นี่นะครับ Lockout one click double triple from any mode to lock out the flashlight only the battery indicator works when lock out คือเขาบอกว่าถ้าล็อกแล้วไฟ อันนี้จะบอกเท่านั้นบอกอย่างเดียวนะครับ ว่ามันล็อกแต่ไฟมันจะไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนการเข้า Engineer Mode เนี่ยจะเป็นการกดสวิตช์ค้างนะครับ กดค้างไปเรื่อยๆนะครับ จนไฟข้างนะครับติดนะครับ แล้วก็มันจะกระพริบ 4 ครั้งนะครับ นั่นเป็นการเข้า Engineer Mode และ Engineer ก็จะเป็นการ กดนะครับ ปรับความสว่างนะครับของโหมดต่างๆนะครับ แบบละเอียดอะไรประมาณนั้นนะที่เขาบอกนะครับ นี่ก็เป็น UI ของ Manker นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะปรับได้เยอะอยู่นะครับ ส่วนการปิดแบตเตอรี่เนี่ยผมค้นพบว่าเวลาเราหมุนใส่แบตเข้าไปเร็วๆนะครับ ถ้าเราปิดไอ้ฝานี้ไม่สนิทนะครับ หรือว่า ไม่กดไว้เนี่ยมันจะเกิดอาการคือลมมันจะดันนะครับ ตัวยางเนี่ยให้เด้งออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะ หมุนเร็วๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันดันออกมานะครับ เพราะว่าด้านในมันจะมีอากาศนะครับ ดันแผงวงจร เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือแนะนำให้เอามือกดไว้แล้ว ปิดไฟฉายนะครับ ปิดหมุนใส่แบตเข้าไปไม่ให้มันเด้ง หรือว่าถ้ามันเด้งออกมาก็กดตรวจสอบกันก่อนนะครับ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราไม่ตั้งใจที่จะ ใช้งานลงไปในน้ำเนี่ย แต่ว่าฝาเนี่ยปิดไม่สนิทน้ำเข้าอาจจะพังนะ ผมทดลองแล้วคือ port นี้ไม่มีทรีทเมนต์ข้างในนะครับ ถ้าน้ำเข้าพังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ นี่ก็เป็น Manker U23 นะครับ U23 HEBI RAIDEN out.